สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ วันนี้ Oaker ก็จะมา preview ก่อนเกมนะครับที่ทีมชาติไทยของเราจะเจอกับเวียดนามวันนี้ในวอลเลย์บอลหญิง ซี วี League นะครับแน่นอนว่านัดนี้นะครับเป็นนัดชิงแชมป์นะครับเพื่อนๆถ้าใครนะครับสามารถชนะไปได้ก็จะคว้าแชมป์รายการนี้ไปได้เลยนะครับซึ่งแน่นอนว่าเวียดนามครับพวกเขาจัดหนักจัดเต็มพอสมควรครับในการที่จะเจอกับทีมชาติไทยนะครับงานนี้บิสทูเยนมาแน่ๆครับเพื่อนๆแล้วก็เป็นคนที่เราก็ต้องบอกว่าอันตรายที่สุดของทางฝั่งเวียดนามนะครับส่วนทีมชาติไทยของเรานะครับโอ๊คเชื่อว่าพวกเราด้วยสไตล์การเล่นที่หลากหลายด้วยสไตล์การโจมตีที่หลากหลายโอ๊คบอกได้เลยว่างานนี้สู้กันสนุกอย่างแน่นอนนะครับรวมถึงคอมเมนต์ของแฟนเวียดนามที่โอ๊คมีมาฝากเพื่อนๆด้วยครับว่าพวกเขาคิดเห็นอย่างไรกันบ้างก่อนเกมที่ทีมชาติไทยจะเจอกับเวียดนามในวันนี้นะครับเวลา สิบแปดนาฬิกานะครับและเรื่องราวทั้งหมดจะเป็นอย่างไรวันนี้เรามารับชมรับฟังกันได้เลยนะครับอย่างที่เราทราบกันครับว่าวันนี้นะครับเรามีการแข่งขันที่ต้องบอกว่าดุเดือดอาเซียนเลยนะครับนั่นก็คือทีมชาติไทยของเราเจอกับทีมชาติเวียดนามนะครับในวอลเลย์บอลหญิง ซี วี League ครับแน่นอนว่าในทัวร์นาเมนต์นี้นะครับทีมชาติไทยของเราเนี่ยในสนามแรกเราก็สามารถเอาชนะเวียดนามไปได้สามต่อสองนะครับและตัวเวียดนามเองเนี่ยพวกเขาเนี่ยก็สามารถเก็บเซตเราได้ถึงสองเซตนะครับทำให้สถานการณ์ในตอนนี้นะครับไม่ว่าจะเป็นทางฝั่งของแฟนๆเวียดนามแล้วก็แฟนๆชาวไทยนะครับตั้งหน้าตั้งตารอแมตช์นี้พอสมควรเลยครับฟอร์มของทีมชาติไทยของเราครับในการเอาชนะฟิลิปปินส์กับชนะอินโดนีเซียมาได้ก็ต้องบอกว่าเราสามารถเอาชนะได้ตามมาตรฐานนะครับไม่ได้มีเกมที่ยากลำบากอะไรอาจจะมีเกมที่แบบดูเบียดเบียดกันบ้างนะครับแต่โดยรวมแล้วโอก็ถือว่านักกีฬาไทยของเราก็สามารถเอาอยู่แล้วก็ชนะไปได้แบบที่ก็ไม่ได้บีบหัวใจอะไรขนาดนั้นนะดูโดยรวมแล้วเราก็สามารถที่จะมีวิธีการเล่นที่เหนือกว่ามีสไตล์วิธีการเล่นที่ดีกว่านะครับซึ่งวันนี้ครับเกมที่เราจะเจอเวียดนามครับก็ต้องบอกว่าเป็นเกมที่ยากที่สุดแล้วเลยครับเพื่อนๆเพราะว่าเวียดนามเองนะครับฝั่งเขาเนี่ยมีบิสทูเยนครับเพื่อนๆบอกได้เลยว่าถ้าเราปิดบิสทูเยนไม่อยู่เนี่ยโอกาสที่ทีมชาติไทยจะเสียเซตหรือถึงขั้นอาจจะไปแตะๆถึงแพ้เนี่ยถามว่ามีไหมโอ๊กว่าก็มีโอกาสเช่นเดียวกันนะครับเพราะเราจะเห็นได้ว่าในนัดแรกที่เจอกันเนี่ยทางบิสทูเยนครับทำไปถึง สี่สิบเอ็ด แต้มนะครับเพื่อนๆซึ่งเยอะมากๆจริงๆนะครับโอ้โหถือว่าเป็นการโจมตีที่เยอะจริงๆนะครับ สี่สิบเอ็ด แต้มแล้วก็ถ้าเราปิดไม่อยู่เหนื่อยแน่ๆนะครับวันนี้โอ๊กว่าเกมบล็อกของเราต้องทำงานครับเพราะว่าเราดูจากที่เวียดนามเนี่ยเล่นกับสาธารณรัฐเช็กนะครับพวกเขาเนี่ยคือไม่ค่อยได้ตีบอลไปในแดนหลังเท่าไหร่ครับคือเวียดนามเนี่ยโดนปิดตั้งแต่บล็อกแล้วนะครับทำให้บิสทูเยนเล่นไม่ออกวันนี้ครับถ้าทีมชาติไทยของเราถ้าจะเอาบิสทูเยนอยู่เนี่ยเราต้องสกัดกั้นเขาตั้งแต่ในการโจมตีที่เราต้องบล็อกได้ครับถ้าปล่อยให้บอลทะลุบล็อกแล้วเราไปขุดเอาในแดนหลังเนี่ยโอ๊คมองว่าน่าจะเป็นการเล่นที่นั่นจะลำบากพอสมควรครับเพราะว่าลูกตบของเขาเนี่ยมีความแรงมีความเร็วถ้าเราจะสกัดกั้นเนี่ยโอ๊คว่าเกมบล็อกของเราวันนี้จะต้องทำงานเยอะหน่อยครับไม่ฉะนั้นก็อาจจะเหนื่อยได้กับเกมเกมนี้นะครับแต่โดยรวมแล้วในความคิดของโอ๊คเนี่ยโอ๊คเชื่อว่าในเกมที่เราไปเล่นกับเวียดนามที่บ้านเขาเนี่ยก็อาจจะมีเสียงเชียร์กดดันอะไรน้องๆด้วยพอมาเล่นที่บ้านเราเนี่ยโอ๊คเชื่อว่า เกมมันจะง่ายขึ้นมันจะไม่ยากเหมือนเกมที่ไปเล่นที่เวียดนามนะครับถามว่าวันนี้จะมีการเสียเซตไหมโอ๊กว่ามีการเสียเซตเป็นไปได้แต่โดยรวมแล้วโอ๊กว่าเราน่าจะชนะ สามหนึ่ง นะอันนี้ความคิดเห็นส่วนตัวนะครับโอ๊กโอ๊กมองว่า สามหนึ่ง เนี่ยกำลังกำลังดีกำลังโอเคเลยแต่ว่าก็มีโอกาสที่เราจะชนะ สามศูนย์ เหมือนกันนะถ้าจะแพ้ไหมถึงขั้นแพ้เนี่ยโอ๊กมองว่าก็อาจจะไม่ถึงขั้นนั้นนะโอ๊กว่าทีมชาติไทยของเราน่าจะเอาตัวรอดแล้วก็สามารถเอาชนะไปได้ ก็น่าจะ สามศูนย์ สามหนึ่ง ในมุมของโอ๊กนะครับอ่ะทีนี้เราไปดูคอมเมนต์ของแฟนเวียดนามกันสักนิดนึงครับว่าพวกเขาคิดเห็นอย่างไรกันบ้างนะครับเราไปเริ่มที่คอมเมนต์แรกครับเขาบอกว่ามันยากมากคอมเมนต์ที่สองครับเขาบอกว่าทำให้เต็มที่ผลออกมาจะเป็นอย่างไรก็ช่างทำให้เต็มที่ก็พอ และคอมเมนต์ต่อไปครับเขาบอกว่าพยายามทำให้เต็มที่สาวๆเวียดนามจงมั่นใจในโชคและชัยชนะและคอมเมนต์ต่อไปครับเขาบอกว่าประเทศไทยตอนนี้พวกเขาก็เล่นได้ดีแน่นอนว่าการเจอกับเวียดนามเนี่ยพวกเราจะต้องเรียนรู้จากเขาและใช้ประโยชน์ให้ได้มากที่สุดและคอมเมนต์ต่อไปครับเขาบอกว่าขอให้พวกเราทำเต็มที่ประสบความสำเร็จนะสาวๆเวียดนามมั่นใจคอมเมนต์ต่อไปครับเขาบอกว่าประเทศไทยเนี่ยพวกเขาทำเต็มที่แน่ๆพวกเราเนี่ยโอกาสที่จะแพ้พวกเขาในรอบที่สองก็มีหมายถึงในรายการนี้นะครับและคอมเมนต์ต่อไปครับเขาบอกว่าสาวเวียดนามสู้ๆประมาณนี้สาวเวียดนามสู้ๆ fighting อะไรประมาณนี้เพื่อนนะและคอมเมนต์ต่อไปครับเขาบอกว่าฉันคิดว่าเวียดนามวันนี้จะมีโอกาสชนะทีมชาติไทยเหมือนกันนะอ่าก็ว่ากันไปนะเพื่อนนะและคอมเมนต์ต่อไปครับเขาบอกว่าพยายามให้มากขึ้นสาวๆของเราคอมเมนต์ต่อไปครับเขาบอกว่าโดยทั่วไปแล้วเนี่ยฉันคิดว่าเวียดนามเนี่ยจะสามารถเป็นผู้ชนะได้นะมาลุยกันสาวเวียดนามและคอมเมนต์ต่อไปนะครับเขาบอกประมาณว่าฉันตื่นเต้นมากๆทุกคนคอมเมนต์ต่อไปครับเขาบอกว่าพยายามให้มากขึ้นคอมเมนต์ต่อไปครับเขาบอกขอให้เวียดนามชนะและคอมเมนต์ต่อไปครับเขาบอกว่าเวียดนามเนี่ยมีโอกาสแพ้ไทยแน่ๆแต่เราก็ต้องทำให้เต็มที่และคอมเมนต์ต่อไปครับเขาบอกว่า เวียดนามฉันมั่นใจในชัยชนะและคอมเมนต์ต่อไปครับเขาบอกว่าอยากให้สาวเวียดนามชนะคอมเมนต์ต่อไปครับเขาบอกว่าเราทำให้เต็มที่ก็พอโอกาสคือ ห้าสิบ ห้าสิบ พวกเราเนี่ยต้องมีความเข้มแข็งทางด้านสภาพจิตใจ และคอมเมนต์ต่อไปครับเขาบอกว่าเวียดนามจะชนะไทยคอมเมนต์ต่อไปครับเขาบอกว่าถึงแม้ว่าเกมเกมนี้เราจะไม่ชนะพวกเราก็พยายามอย่างเต็มที่แล้วกันนะคอมเมนต์ต่อไปครับเขาบอกว่าความมั่นใจต้องมาเราจะต้องป้องกันให้ดีเล่นกับไทยเราต้องมีความเข้มข้น และคอมเมนต์ต่อไปครับเขาบอกว่าพวกเราสามารถชนะได้ไหมเวียดนามฉันเชื่อว่าพวกเราสามารถชนะได้เวียดนามมาเร็วประมาณว่าเหมือนตั้งคำถามถามตัวเองอะนะเพื่อนนะอ่ะเราก็ตอบเองเลยนะว่าชนะได้เอ้าว่ากันไปครับเพื่อนๆและนี่ก็เป็นคอมเมนต์เวียดนามที่โอ๊กนำมาฝากเพื่อนๆนะครับซึ่งก็ต้องบอกว่าโดยรวมแล้วนะเขาก็ให้กำลังใจนะครับฝ่ายหนึ่งก็คิดว่าเล่นกับไทยเนี่ยโอเคชนะมันยากอยู่แล้วเก็บเกี่ยวประสบการณ์เรียนรู้จากทีมชาติไทยให้ได้มากที่สุดเป็นพอนะครับในมุมมองของเขานะส่วนอีกมุมมองหนึ่งก็คือ หวังที่จะชนะนะบางคนเนี่ยก็หวังประมาณ ห้าสิบห้าสิบ เลยนะว่าจะมีโอกาสชนะทีมชาติไทยนะครับก็เดี๋ยวต้องรอดูกันว่าจะเป็นอย่างไรก็แล้วกันนะครับซึ่งในมุมมองของโอ๊กเนี่ยมันก็ไม่ใช่เรื่องแปลกเพื่อนๆที่แฟนๆเวียดนามเขาจะรู้สึกฮึกเหิมขึ้นมาแต่ว่าทางฝั่งของแฟนๆเวียดนามเองพวกเขาเนี่ยก็นัดที่แล้วนะครับเกือบชนะเรานะนัดที่แล้วเกือบชนะเรานะครับเขาเขาเขาได้มาสองเซตแล้วมันก็มีโอกาสเป็นไปได้ที่พวกเขาจะคิดไปถึงขั้นที่จะชนะเราให้ได้นะครับซึ่งตรงนี้ไม่ใช่เรื่องแปลกเพื่อนๆถ้าเราเล่นกับทีมระดับโลกเราได้ สามสอง เนี่ยนัดต่อไปเราก็อาจจะคิดที่จะชนะมันก็เป็นเรื่องธรรมดาอยู่แล้วนะครับซึ่งมันก็เป็นเรื่องปกตินะครับในในมุมมองของแฟนกีฬานะครับซึ่งก็วันนี้จะเป็นวันที่เราจะต้องมาวัดกันครับว่าใครจะสามารถเก็บชัยชนะไปได้ครับโอ๊คบอกได้เลยว่าเดือดแน่ๆสนุกแน่ๆนะครับก็หกโมงเย็น เรามาเจอกันนะครับแต่ไลฟ์โอ๊กเนี่ยจะขึ้นสักประมาณบ่ายสามโมงครึ่งแล้วเพื่อนๆเชียร์น้องส้มดวงอักษรไปก่อนนะครับยาวๆกันไปนะครับเพื่อนๆแล้วเดี๋ยวก็ลากยาวไปยันเชียร์วอลเลย์บอลนะครับอ่าซีวีลีกของเรานะครับแต่จริงๆน้องส้มดวงอักษรเนี่ยจะเริ่มยกน้ำหนักเนี่ยยกน้ำหนักจะเริ่มเนี่ยสี่โมงครึ่งนะ สิบหกนาฬิกาจุดสามศูนย์นะครับแต่โอ๊กน่าจะเข้ารายการก่อนสักประมาณหนึ่งชั่วโมงนะครับสักประมาณบ่ายสามครึ่งมานั่งพูดคุยกับเพื่อนๆกันก่อนแล้วก็เดี๋ยวลากเชียร์ซีวีลีกกันไปยันจบเลยครับเพื่อนๆอ่ะวันนี้ก็คงจะประมาณนี้ก็แล้วกันนะครับนิวเกอร์ขอตัวลาไปก่อนแล้วเดี๋ยวเรากลับมาพบกันใหม่นะครับสวัสดีครับเจอกันครับบ๊ายบายสวัสดีครับสนับสนุนโดยประกันภัยไทยวิวัฒน์
เธอไปต่อประกันรถยังอะ
ยัง แพง
แพงก็ต้องซื้อไหมรถชนมาทำไงอะไม่คุ้มนะ
ประกันภัยไทยวิวัฒน์ครับ ประกันรถเปิดปิดไทยวิวัฒน์คิดค่าเบี้ยตามเวลาที่ขับ หยุดขับก็ไม่คิดเงินแม้จอดไว้ก็คุ้มครองตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง
ประกันรถเปิดปิดยังไงอะ
เปิดปิดอัตโนมัติด้วย ที วี ไอ Connect บริการแจ้งเหตุแบบเรียลไทม์ผ่านแอป เราคิดมาเผื่อแล้ว ประกันรถเปิดปิดประหยัดสูงสุด แปดสิบเปอร์เซ็นต์โอเคไหม
อืม
ซื้อเลย ประกันภัยไทยวิวัฒน์คิดเผื่อเพื่อทุกชีวิต